พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน อนุสรณ์สถานที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงตาพระมหาบัว เป็นสถานที่เผยแพร่ธรรมะ เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นอนุสรณ์สถานที่เก็บรวบรวมประวัติ หนังสือ คำสอน และเครื่องอัฐบริขารของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน โดยศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธานการก่อสร้าง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และทีมงานสยามรีโนเวท ดำเนินการออกแบบก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในวาระครบรอบ 6 ปี แห่งการละสังขารขององค์หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน คือเมื่อเวลา 9:59 น.ของวันจันทร์ที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2560 ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ได้จัดพิธีปฐมฤกษ์ลงเสาเข็มก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโนต้นแรก โดยจะดำเนินการตอกเสาเข็มต่อไปอีก จนครบจำนวน 1,251 ต้น ซึ่งจะใช้ระยะเวลาดำเนินการตอกเสาเข็มเป็นเวลา 3 เดือน จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาสนองคุณพระศาสนา สามารถบริจาคสร้างเสาเข็มพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ท่านสามารถร่วมอนุโมทนาบุญบริจาคทรัพย์ได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนทหาร บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี เสาเข็มพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์โดยหลวงพ่อสุดใจ ทันตมโน เลขที่บัญชี 721 237 629 9 หรือร่วมบริจาคได้ที่ตู้บริจาควัดป่าบ้านตาด ที่เขียนว่าเสาเข็มสร้างเจดีย์ การสร้างอนุสรณ์สถานพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล ในการนี้เป็นการสร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่หาโอกาสกระทำได้ยากยิ่ง ในอันที่จะได้ร่วมอนุโมทนาในคุณความดีของพระอริยสงฆ์ผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่ได้บำเพ็ญบุญตลอดชีวิตของท่าน